ไปที่ท่านอธิบดีกรมการจัดหางานนะครับท่านไพโรจน์โชติกาเสถียรนะครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมถนอมกับคุณบินนะครับท่านครับ
ครับคุณถนอมครับ
ครับก็ตามมติคณะรัฐมนตรีครับท่านครับเรื่องของการต่อใบอนุญาตให้กับแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทยโดยชอบโดยกฎหมายนะครับซึ่งจะครบกำหนดวันที่
ครับ
สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีหน้า นะครับนี่หนึ่งกับสองแรงงานต่างด้าวที่อยู่กับนายจ้างและผิดกฎหมายอยู่ในขณะนี้นะครับไม่มีหลักฐานเลยไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นแรงงานเถื่อนแรงงานผิดกฎหมายเนี่ย นะครับขอกรณีแรกก่อนครับท่านครับตามมติคณะรัฐมนตรีเนี่ยนายจ้างที่มีลูกจ้างอยู่ในมือนะครับที่ยังไม่หมดอายุและกำลังจะหมดอายุหรือลูกจ้างที่ฟังอยู่ณขณะนี้เนี่ยเขาจะต้องเตรียมตัวและทำอะไรภายในเมื่อไหร่ครับท่านครับ
ครับก่อนก่อนอื่นต้องชี้แจงว่า มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมสองห้าหกห้านะครับ
ครับ
มีมติเห็นชอบเรื่องการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวนะครับ เอ่อเพื่อรองรับการฟื้นฟูประเทศหลังจากการผ่อนคลายมาตรการป้องกันและการควบคุมโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้านะครับซึ่ง แบ่งเป็นสองสองกลุ่มหลักๆใหญ่ๆนะครับก็คือ
ครับ
เห็นชอบให้กลุ่ม แรงงานต่างด้าวสัญชาติ เมียนมาลาวกัมพูชา ที่มีสถานะถูกต้องตามกฎหมายนะครับที่ประสงค์คือคนกลุ่มนี้เป็นคนที่มี ใบอนุญาตทำงานถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วแต่ว่าใบอนุญาตทำงานจะหมดอายุวันที่สิบสามกุมภาพันธ์หกหกนะครับ
ครับ
แต่ประเด็นก็คือว่าแรงงานกลุ่มนี้นะครับส่วนใหญ่เป็นแรงงานที่ถือ เอกสารจากประเทศต้นทางนะครับซึ่งส่วนใหญ่ จะหมดอายุภายในปีนี้นะครับ ซึ่งจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จ วันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกห้านะครับ
ครับ
ซึ่งมติคณะรัฐมนตรีก็มีมีมติขยายให้ คือกลุ่มต่างด้าวที่จะมีเล่มพาสหรือเล่ม ซี ไอ ฮะที่จะหมดอายุ ส่วนใหญ่จะหมดอายุ ภายในหนึ่งสิงหาคม หกห้านะครับ
ครับ
กลัวว่าจะไม่ทันก็ขยายให้ไปหาเล่มใหม่มาภายในวันที่สิบสาม กุมภาพันธ์หกหกนะครับ
ทีนี้เขาเขาจะต้องทำไงครับท่านเล่มใหม่นี้เขาจะได้มาจากที่ไหนยังไงท่าน
ซึ่ง ถ้าคน คนกลุ่มนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่เป็นมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ยี่สิบเก้า ธันวาคมหกสามนะครับซึ่ง
ครับ
กลุ่มนี้มีประมาณ หนึ่งแสน หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดแสนคนหนึ่งล้านเจ็ดแสนคนนะครับ
ครับ
กลุ่มนี้ และกลุ่มมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคม หกสี่นะครับและกลุ่มยี่สิบแปดกันยายนหกสี่นะครับซึ่งรวมแล้วนี่มีรวมแล้วทั้งหมดทั้งสามกลุ่มเนี่ยนะครับหนึ่งล้านหกแสน เก้าหมื่นคนนะครับส่วนใหญ่ ก็จะทำงานบทใบอนุญาตทำงานจะหมดอายุวันที่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์หกหก ต่างคณะรัฐมนตรีมีมติขยายทำงานไปถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์หกแปดเลยนะครับ
ครับ
อืม
คือแต่ว่าในกลุ่มนี้ทั้งหมดนะครับบางส่วนนะครับใบอนุญาตทำงาน ที่สุด สิบสาม กุมภาพันธ์ หกหก นะครับแต่ว่าพาสปอร์ตหรือ เอกสารประเทศต้นทางเช่น ซี ไอ หรือ ที ดี นะครับจะหมด ก่อนหนึ่งสิงหาคมหกหก หกห้านะครับช่วงคนกลุ่มนี้นะครับจะต้อง
ครับ
ดำเนินการไปหาพาสหรือ ซี ไอ เล่มใหม่มาภายในหนึ่งสิงหาคม หกห้าแต่ทีนี้มติคณะ
ซึ่งเขาต้องกลับไปที่ชายแดนของเขาใช่ป่ะท่านเขาต้องกลับไปใช่ไหม
ไม่ใช่ครับที่ม
ยังไงีท่าน
การดำเนินการตรงนี้ก็คือกลุ่มที่มี ซี ไอ ตอนนี้ก็มีการประเทศต้นทางคือเมียนมาก็เป็นการมาทำ ซี ไอ ให้กับประเทศไทยที่ห้า ห้าศูนย์ใหญ่นะครับก็คือเชียงใหม่ ชลบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาครแล้วก็ที่ระนองนะครับคนต่างด้าวที่เล่ม
อืม
ซี ไอ จะหมด หรือหมดไปแล้วก็จะดำเนินการต่อได้เลยตอนนี้นะครับซึ่งศูนย์จะดำเนินการจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเดือนนี้นะครับ
ครับ อันนี้อันนี้อันนี้เราเป็นคนทำร่วมกับทางทางประเทศต้นทางใช่ไหมครับท่านนะ
พอกลุ่มคนกลุ่มนี้ ถูกต้องครับคนกลุ่มนี้นะครับถ้าเล่มไปดำเนินการต่อก่อนเขาได้เล่มมาก่อนวันที่หนึ่งสิงหาคมหกห้าก็สามารถต่ออายุระยะทำงานได้ถึงสองปีเลยนะครับ
อืม ก็ไปยาวเลยอ่
อืม
ยาวเลยนะครับแต่ว่าถ้าไปทำพาส
าซึ่งซึ่งตรงนี้ที่ท่านบอกว่า
ถ้าไปทำพาสหรือ
ครับ
ซี ไอ หลังหนึ่งสิงหาคมหกห้าเนี่ย เอ่อมติครมก็จะให้ต่อปีต่อปีนะครับก็ถึงวันที่สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเจ็ดและต่ออีกปีก็คือสิบสาม กุมภาพันธ์หกแปดนะครับจะต่างกันคือคนที่ไปต่อพาสเล่มใหม่มาหรือ ซี ไอ เล่มใหม่มาก่อน หนึ่งสิงหาคมหกห้าก็จะต่อให้สองปี
ครับ
นะครับแต่ถ้าไปต่อหลังวันที่หนึ่งสิงหาคมหกห้าก็จะต่อให้ปีต่อปีแต่ก็ต่อให้สองปีแต่ว่าแบ่งเป็นซอยเป็นสองครั้งก็คือ
แบ่งเป็นห่วง
หนึ่งปีนะครับ
อืมอันนี้ซึ่งท่านบอกว่าจะต้องไปทำเล่มพัดเป็นทำเล่ม ซี ไอ ใหม่ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
อ่าคือ อย่างนี้ฮะกลุ่มสัญชาติเมียนมาเนี่ย ศูนย์ ซี ไอ ที่มาตั้งที่ประเทศไทยห้าศูนย์เนี่ยนะครับ ที่เชียงใหม่ชลบุรี
ครับ
สมุทรปราการสมุทรสาครแล้วก็ระนองเนี่ยนะครับศูนย์ก็จะปิด
ครับครับ
วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเดือนนี้นะฮะ
ครับ
ถ้าคนที่ดำเนินการก่อนหนึ่งสิงหาคมเนี่ย จะขยายต่ออายุใบอนุญาตทำงานที่สองปีนะครับ
ครับครับ
แต่ถ้าไปดำเนินการหลังวันที่หนึ่งสิงหาคมหกห้าก็จะต่อให้ ปีต่อปีนะครับแต่สุดท้ายก็คือ
สองปี
สิบสามกุมภาพันธ์หกแปดครับ
อืมถ้าเข้าไปทำหลังหลังซึ่งซึ่งอันเนี้ยที่ท่านว่าก่อนวันที่หนึ่งก็คือต้องทำเสียภายในยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมก่อนจะศูนย์จะปิด
อืม
อันนี้อันนี้คือสัญชาติเมียนมาแต่สัญชาติกัมพูชาก็ไปดำเนินการยื่นต่อในระบบออนไลน์ได้เลยนะครับซึ่งทาง
อ๋อ
ทางการกัมพูชาก็มันมีเจ้าที่มาดำเนินการต่อ อายุ ซี ไอ นะครับ ที ดี ของกัมพูชาเราเรียก ที ดี นะครับ ที ดี ก็คือเป็นเอกสารจากประเทศต้นทางที่ออกให้นะครับ
อืม ซีไอพม่า ทีบีกัมพูชานะครับ
อืม
ใช่ครับ
อันนี้ทำออนไลน์อ๋อ
ครับออนไลน์นี่
ออนไลน์
จนถึงวันที่เท่าไหร่ครับของออนไลน์เนี่ยครับหรือว่าไม่ระบุวันครับ
ออนไลน์ก็ทำได้ตลอดเลยฮะแต่ว่าตามมติครม.ของเรากำหนดว่าถ้าใครไปทำ ซี ไอ ต่ออายุ ซี ไอ หรือ ที ดี มาก่อนหนึ่งสิงหาคมหกห้าก็จะต่อให้สองปีนะครับแต่ว่า
ครับ
อืม
ถ้าไปต่อหลังหรือดำเนินการไปขยายเล่มทำเล่มขยายอายุของ ซี ไอ หรือ ที ดี หลังหนึ่งสิงหาคมหกห้าเราก็ต่อให้ ปีต่อปีแต่สุดท้ายก็คือถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์หกแปดครับ
ครับ ครับทีนี้เวียดนามกับลาวล่ะครับท่านครับ
อืม
เวียดนามกับลาวเนี่ยของลาวก็คือเป็นเอกสาร ซี ไอ ลาวก็เหมือนกันฮะคือถ้าต่อเอ่อ ซี ไอ ก่อน
ได้สิทธิ์เหมือนกัน
แต่ของของของลาวไม่มีปัญหาครับเพราะของลาวเนี่ยส่วนใหญ่อายุเล่นเขาจะอายุสิบปีนะครับไม่ไม่มีปัญหาในการเอ่อดำเนินการเพราะลาวก็สามารถดำเนินการได้ตามเงื่อนไขได้สองสองปีเลยครับ
อ๋อ ครับ
อืม
ปัญหา
ของเรา
ทำไมสิบปีอ่ะท่าน
ก็คือกัมพูชา
ขอขอขอความรู้หน่อยทำไมลาวถึงได้สิทธิพิเศษสิบปีท่าน
อะไร เอ่ออายุเล่นเขาพาสปอร์ตเขาอะเขาอายุเล่นเขาสิบปีเลยครับ
โอ
อายุทาง
อ๋อของ
้
การลาวกำหนดมานะครับ
ต้นทางเขาเป็นอย่างนั้น
อืมอืม
ครับ
ก็คือเป็นสิทธิพิเศษของเขาเลย
อืมแล้วเวียดนามท่าน เวียดนาม
เวียดนามก็อยู่กลุ่มหลังฮะเดี๋ยวเวียดนามเรามาพูดถึงก่อนนี่คือกลุ่มแรกกลุ่มที่มีใบอนุญาตทำงานอยู่แล้วกลุ่มที่เคยจดทะเบียน
โอเค
อืม
ที่ผ่านมาแต่มากลุ่มที่สองก็คือ
ครับ
คณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมนะครับ เอ่อเห็นชอบ คนต่างด้าวที่มีสถานะไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็คือ เอ่ออาจจะเข้ามามาโดยถูกต้องแต่ว่าทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานนะครับเข้าเมืองอาจจะถือวีซ่าประเภท นักท่องเที่ยวนะครับหรือผอสามสิบนะครับเช่นเวียดนามเนี่ยเวียดนาม ที่มาทำงานในประเทศไทยส่วนใหญ่มีพาสเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายพาสปอร์ตนะฮะ
ครับ
แต่ว่าทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานนะครับ
ครับ
ก็มติกับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ก็จะให้แรงงานกลุ่มนี้ขึ้นทะเบียนถูกต้องดำเนินการ พาเล่มพาสไปดำเนินการนะครับ ต่อวีซ่าหรือดำเนินการจนถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์หกหก ปีหน้าหกหกนะครับ
ครับ
ก็เหมือนกับแรงงานสัญชาติเมียนมาลาวกัมพูชาที่ ตอนนี้ที่ยัง ไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือทำงานผิดกฎหมายหรือลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรไทยแล้วก็ลักลอบทำงานอยู่ก็ เข้าตามกลุ่มที่สองก็คือมติครม.เห็นชอบให้กลุ่มแรงงานที่มีสถานะไม่ถูกต้องนะครับก็คือ เมียนมาลาวกัมพูชาและเวียดนามนะครับที่ประสงค์จะทำงานนะครับและมีนายจ้างอยู่แล้วนะครับ ก่อนวันที่มีมติครม.ก็คือก่อนวันที่ ห้ากรกฎาคมนะครับสามารถอยู่และทำงานเป็นการชั่วคราวได้ไม่เกินวันที่สิบสามกุมภาพันธ์หกหกนะครับโดยหากประสงค์จะทำงานต่อไปก็สามารถอยู่และทำงานชั่วคราวได้ ไม่เกินคือ พอครั้งนี้มติครม.ครั้งนี้เรา อนุญาตให้ทำงานถึงวันที่สิบสาม กุมภาพันธ์ปีหน้าคือหกหกนะครับ
ครับ
แต่หากทำงานต่อไปก็ขยายต่อให้ถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์หกแปดเลยนะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งรายงานกลุ่มนี้จากการสอบตรวจสอบข้อมูลจาก สภาอุตสาหกรรมหอการค้าหรือสมาคมก่อสร้างนะครับว่ามีจำนวนแรงงานมีความต้องการจ้างแรงงานกลุ่มสี่สัญชาตินี้ไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนนะครับ
ครับ ท่าน คนที่อยู่ผิดกฎหมายแต่ว่ามีนายจ้างจ้างแรงงานเถื่อนอยู่ตรงนี้เขาจะต้องไปขึ้นทะเบียนที่ไหนยังไงท่านครับภายในเวลาเมื่อไหร่
คือตอนนี้การดำเนินการนี้จากการสำรวจรายชื่อนะครับ เอ่อซึ่งมีไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนเนี่ยเอ่อตอนนี้รอมีรอประกาศกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงแรงงานนะครับมีผลบังคับใช้และสามารถดำเนินการยื่นครั้งนี้เป็นการยื่นบัญชีรายชื่อโดยระบบ เนมลิสครับยื่นตามระบบออนไลน์นะครับ
อืมนายจ้างเขาเป็นคนยื่นให้หรือว่าเขาต้องยื่นเองท่าน
คือ เอ่อนายจ้าง นายจ้างหรือมอบอำนาจให้กับลูกจ้างของบริษัทเป็นผู้ยื่นในระบบอิเล็กทรอนิกส์ระบบออนไลน์ได้เลยนะครับ ทั้งคนที่สามารถยื่นได้ใน
อืม
มติครม.ครั้งนี้ก็คือหนึ่ง นายจ้างหรือผู้รับมอบอำนาจสอง บริษัทที่จดทะเบียนเอ่อเป็นบริษัทนำเข้า ที่ถูกต้องตามกฎหมายโดยจดทะเบียนผ่าน กรมการจัดหางานก็สามารถยื่นได้ครับ
อืมตัวเลขที่ท่านบอกว่าแรงงานผิดกฎหมายตรงนี้นะครับทุกสัญชาติเนี่ยรวมถึงเวียดนามด้วยนี่แสนสองหมื่นคนเหรอครับ
เอ่อใช่ครับไม่ต่ำกว่าสองแสนสองหมื่นคนนะครับซึ่งเป็นแรงงานที่เรารวบรวมข้อมูลมาจากผู้ประกอบการนะครับเช่นสภาอุตสาหกรรมหอการค้าสมาคมก่อสร้างนะครับหรือสมาคมร้านอาหารนะครับโดยเฉพาะ
แสนสองหมื่นคน ครับ
แรงงานเวียดนามที่ส่วนใหญ่ทำงานอยู่ในร้านอาหารนะครับซึ่งจะต้อง
ครับ
มีการขอรับใบอนุญาตทำงานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ครับ งั้นกลุ่มแรกนี่ก็ไปได้เลยตอนนี้นะครับหมดเขตยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมยื่นก่อนนะแล้วก็ถ้ายื่นหลังก็ว่ากันนะครับแต่ว่ากลุ่มสองก็คือกลุ่มคนที่เข้าเมืองผิดกฎหมายทั้งเวียดนามพม่าลาวกัมพูชาถ้าคุณผิดกฎหมายแล้วคุณอยู่กับนายจ้างทำงานอยู่กับนายจ้างอันนี้รอประกาศกระทรวงมหาดไทยนิดหนึ่งพอประกาศตรงนี้เรียบร้อยเสร็จปั๊บก็ นายจ้างหรือผู้ได้รับมอบอำนาจหรือบริษัทนะครับที่ดูแรงงานต่างด้าวตรงนี้อยู่นี่ก็สามารถจะลงทะเบียนออนไลน์ได้ถูกต้องไหมท่านครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับเดี๋ยวพี่ขอขอไปที่กลุ่มกลุ่มแรกก่อนนะกลุ่มแรกเนี่ย
อ่า ครับ
นะครับ เอ่อที่บอกยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี่มาถึงกลุ่มเฉพาะสัญชาติกัมพูชาอ่าเบีย
เมียนเมียนมา
เมียนมานะฮะไม่ใช่ไม่ใช่
เมียนมาเมียนมาเมียนมาอ่าเมียนมา
เมียนมานะครับตอนนี้เอ่อมีศูนย์เอ่อทำเอกสาร
ครับ
ซี ไอ ของทางการเมียนมาอยู่ห้าศูนย์ที่ผมกล่าวตั้งแต่ต้นๆนะครับ
ครับ
ก็
อืม
คนที่ทำเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่กระบวนการดำเนินการได้เลยนะครับ
ครับ ส่วนลาวส่วนกัมพูชาอันนั้นยื่นออนไลน์ถูกไหมท่านครับกลุ่มแรกเนี่ยลาวกัมพูชา
คือสามารถต่อได้ถึงวันที่ ไม่ใช่กลุ่มแรก เอ่อกลุ่มกลุ่มแรกไม่ต้องฮะกลุ่มแรกไม่ต้องก็กลุ่มสองยื่นออนไลน์กลุ่มแรกไปยืนดำเนินการได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัด
อื
ทุกจังหวัดหรือที่สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่หนึ่งถึงสิบเลยนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีใบอนุญาตทำงานอยู่แล้ว
ม เดี๋ยวเดี๋ยวผมทวนผมผม ผมทวนอีกทีนะท่านนะขอ
นะครับเพียงแต่ว่าอายุ อะไรนะฮะ
ขอทวนอีกทีนะท่านนะเพื่อเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับท่านครับ
ครับ
กัมพูชาโทษทีเมียนมามีอยู่ทั้งหมดสี่ศูนย์นะครับก็คือที่สมุทรสาครสมุทร
ห้า ห้าศูนย์ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ครับห้าศูนย์ครับ
ครับ
สมุทรสาครสมุทรปราการชลบุรี นะครับแล้วก็เชียงใหม่
เชียงใหม่ ระนอง
ระนองอันนี้ยื่นจะทำ
อ่า
ซี ไอ ใหม่ภายในวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้คือก่อนหนึ่งสิงหานะครับอันนี้ก็ไปยื่นที่นี่
ใช่ครับ
โอเค
ไปยื่นไปยื่น
และนี่คือเฉพาะพม่า
ไปยื่นต่อสองปีได้เลยครับไปยื่นสอง
ต่อได้สอง
ครับ
ปีได้เลยต่อถึงสิบ
ปี อ่า
สามกุมภาพันธ์หกแปดแต่ถ้าไปดำเนินการ ทำ ซี ไอ เล่มใหม่หรือขยายเล่ม ซี ไอ หรือ ที ดี ของกัมพูชาเนี่ย
ครับ
หลังวันที่หนึ่งสิงหาคมหกห้าก็ไปต่อได้แต่ต่อได้ปีเดียวนะครับ
ปีเดียว
ครับเดี๋ยว
อ่าแต่ได้สองปีเหมือนกันก็คือปีต่อปี
ปีเดียวแล้วพอครบอีก
อืม
ปีต่อปีใช่ครับนี่เอา
อืม ครับ
ครับ
สั้นๆก็คือเข้าใจตามประเด็นนี้ก็คือว่า
ครับ
อืม
คนกลุ่มมติคมกลุ่มแรกนะครับที่เป็นประกอบด้วยกลุ่มมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้าธันวาคมหกสามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อสิบสามกรกฎาคมหกสี่และมติยี่สิบแปดกันยายนหกสี่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีใบอนุญาตทำงานอยู่แล้วซึ่งทั้งหมดใบอนุญาตทำงานเดิมจะหมดวันที่สิบสามกุมภาพันธ์หกหกคือปีหน้านะครับ
ครับ ครับ
เอ่อก็สามารถต่อได้ สองปีโดยมีเงื่อนไขดังนี้ถ้าเป็นกลุ่มที่มีการขยายเล่ม ซี ไอ หรือ ที ดี แล้วก่อนหนึ่งสิงหาคมก็จะต่อให้สองปีนะครับแต่ถ้ากลุ่มที่มาดำเนินการ ต่อเล่ม ซี ไอ หรือ ที ดี หลัง หลังที่หนึ่งสิงหาคมหกห้าก็ต่อให้ปีต่อปี คือสองครั้ง นะครับเข้าใจนะครับ
อืม ครับ ครับผมเข้าใจครับท่านครับก็อันนี้อันนี้ลูกจ้างที่อยู่ในในระบบการจ้างงานที่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วเนี่ยเราส่งข้อมูลนี้เข้าไปถึงนายจ้างรับรู้ลูกจ้างรับรู้ไหมครับท่านครับผ่านช่องทางไหนหรือเขายังไงครับ
อืม
เราเราผ่านช่องทาง ข่าวสารนะครับหนึ่งก็คือ สำนักงานจัดงานจังหวัดทุกจังหวัดนะครับก็จะประชาสัมพันธ์นะครับผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานทาง
ครับ ครับ
ช่องทางสื่อโซเชียลต่างๆในจังหวัดนั้นๆนะครับหรือที่ สำนักงานจัดงานกรุงเทพมหานครพื้นที่หนึ่งถึงสิบหรือที่กรมการจัดหางานนะครับเราผ่านทาง สอบถามได้ที่ หนึ่งห้าศูนย์หก กดสองหรือที่หนึ่งหกเก้าสี่นะครับต่อได้ตามเบอร์โทรสองเบอร์นี้เลยนะครับ
ครับ ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งครับท่านครับ กลุ่มที่เป็นแรงงานเถื่อนมีนายจ้างตอนนี้รอประกาศกระทรวงมหาดไทยนะครับเมื่อไหร่ก็จะได้ไปขึ้นทะเบียนออนไลน์กันแต่ว่าถ้าคนที่เป็นเถื่อนอยู่แล้วก็ไม่มีนายจ้างครับท่านครับอาจจะมาอยู่กับเพื่อนที่เขาถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายด้วยกันแล้วแต่ไอ้กลุ่มนี้ยังไงท่านต้องผลักดันออกอย่างเดียวหรือว่าจะต้องทำยังไงกับคนกลุ่มนี้ครับ
อืม อืม
กลุ่มชุมเทือนอยู่นะครับถ้าก็เข้ามาวันที่ก่อนที่ห้า กรกฎาคมก่อนมีมติคณะรัฐมนตรีก็สามารถเข้าสู่การยื่นเดมบิสตาม กลุ่มที่สองได้เลยครับ นะครับ
แต่เขาไม่มีนายจ้างกรณีนี้สมมุติว่าไม่มีนายจ้าง
ตัวกลุ่ม
อืม
เอ่อต้องมีนายจ้างครับเพราะว่าในความหมายตามมติคณะรัฐมนตรีคือทำงานกับนายจ้างอยู่ก่อนมี
ต้องมีนายจ้างอ่า
มติครมต้องมีนายจ้างนะครับ
ต้องมีนายถ้าไม่มีก็ต้องจับผลักดันออกถูกไหมครับท่านครับ
คือถ้าไม่มีนะครับคือตอนนี้นะครับต้องรอ การกระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงแรงงานนะครับจึงสามารถดำเนินการได้มีผลใช้บังคับใช้ทันทีก็คือสามารถยื่นดำเนินการยื่นเนมลิสต์ได้เลยนะครับ
ครับท่านตอนนี้แรงงานทั้งสี่สัญชาติที่อยู่ในประเทศไทยทั้งคิดว่าทั้งที่ถูกไม่ถูกในประมาณสักกี่ล้านคนนะท่าน
เอ่อของของกรมการจัดหางานนะครับเรามีข้อมูลแรงงานที่จดทะเบียน ที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยครับประมาณสองล้านห้าแสนคนนะครับ
ครับ
ส่วนที่ไม่ถูกเนี่ย เอ่อจากข้อมูลที่เราได้รับ นะครับจากการ แจ้งของ สภาอุตสาหกรรมหอการค้าที่ความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวเนี่ยตรงนี้เราไม่รู้ว่า แรงงานที่อยู่ในประเทศไทยที่ผิดกฎหมายนะครับมีอยู่เท่าไหร่แต่ว่าที่ข้อมูลที่จากการ แจ้งมาจากการสำรวจมาก็มีไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนนะครับ
อืมแสนสองหมื่นคนที่ว่าเนี่ยที่เราจะเปิดโอกาสให้เขามาขึ้นทะเบียนเสียถูกต้องนะครับรอประกาศของส่งกระทรวงมหาดไทยตามมติครม.ตรงนี้นะครับท่านครับ
ใช่ครับ
อ่าละครับนะมีอะไรจะเพิ่มเติมแจ้งไปถึงนายจ้างไหมครับท่านครับเชิญนะครับท่านครับ
อืม
ครับก็หากนายจ้างนะครับหรือผู้ประกอบการนะครับมีความสงสัยนะครับไม่เข้าใจว่าในการขึ้นทะเบียนตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมเนี่ยเป็นยังไงนะครับมีสงสัยบางประเด็นว่า เอ่อเข้ามาหลังวันที่ห้า กรกฎาคมจะขึ้นทะเบียนได้ไหมนะครับหรือไม่มีนายจ้างเนี่ยสอบถามที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดนะครับอยู่ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดสำนักงานจัดหางานเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครพื้นที่หนึ่งถึงสิบนะครับอยู่ที่กรมการจัดหางานนะครับหนึ่งหกเก้าสี่หรือหนึ่งห้าศูนย์หกสองครับ
ครับผม
อืมครับ
อันนี้ขอบพระคุณท่านอธิบดีไพโรจน์โชติกเสถียรนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ